ก็วันที่แปดนี้ถ้าเผื่อใครว่างไปกับผมนะครับไปเชียร์น้องเขาเพราะว่าอยู่ทิป แล้วก็เดี๋ยวพอเชียร์น้องเสร็จแล้วก็ตีไประยองด้วยกันเหนื่อยพร้อมๆกัน เพราะว่าวันนั้นเนี่ยเขาก็ต้องการกำลังใจเพราะว่าเข้าประกวดครั้งแรกนะครับ แล้วก็ตอนนี้น้องแป้ง ถ้า ติด หรือไม่ติดยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็คงจะเขาบอกว่าเขาดีใจแล้วที่แฟนๆนั้นช่วยโหวตและเป็นกำลังใจให้กับเขา ถ้าเกิดว่าเขาติดขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ทาง YouTube เขาก็ให้โอกาสเราดีเหลือเกินก็คือไปเล่นได้ลิเกเพียงแต่ว่าให้เช็คคิวกันนะครับก็ได้เป็นกรณีพิเศษเหมือนกันแต่งานเนี่ยฮะบางทีแล้วมันเคิมกันก็เลยจะบอกว่าถ้าน้องแป้งไม่อยู่อีกคนนึงนะครับตอนนี้ผมก็มีนางเอกคู่ขวัญที่กำลังจะสร้างอีกคนหนึ่งแล้ว นะฮะน้ำอิง นางเอกสูงกว่าหลักกิโลหน่อยนึง ครับเดี๋ยวได้ดูกันน้ำอิงตอนนี้ก็คงต้องเป็นนางเอกคู่ขวัญกับชยาละก็เลยปั้นขึ้นมาอีกอีกหนึ่งหนึ่งนางนะครับ อ้าวพิธีกร ฝีปากดีสองคนจะขึ้นมาไหมไม่ขึ้นใช่ไหมอ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพบกับน้องน้ำอิงนางเอกคู่ขวัญคนใหม่ของผมนะครับ ทำงานได้ดีนะจ๊ะ